ดูลูกนั่ง ลูกนั่ง ลูกนั่ง ตัวนี้ไม้ประดู่ครับ ด้านล่างธรรมชาตินะ ธรรมชาติครับหน้าเท่าไหร่เนี่ย เอาลายยาวเลยนะ เอาแบบยาวๆครับ โอ้หน้าห้าสิบเจ็ด หน้าห้าสิบหก หน้าห้าสิบเจ็ดนะครับ เอ้หน้าห้าสิบอย่างเงี้ยครับ นี่ไม้สะเดา ไม้สะเดาก็หน้าเท่าไหร่ หน้าห้าสิบครับ สูงห้าสิบเซนติเมตร เนี่ย เดี๋ยวท่านไหนสนใจนะครับ หน้าห้าสิบเลยนะครับ อืม นี่ สวยงาม อันนี้ไม้แดง ไม้แดงใหญ่ๆครับ โอ้โห ไม้แดงหน้าห้าสิบ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ จะปล่อยธรรมชาติหรือว่าเอาไม้แดงด้วยกันอุดนะครับ อุดให้หน้าเต็ม สวยงามแน่นอนครับ เดี๋ยวจัดเสร็จเดี๋ยวทำสวยๆเลย นี่ใหญ่ๆเลยครับ ธรรมชาติ ท่านที่สนใจก็ทักเข้ามา อืม